วันนี้จะมาส่งการบ้านเรื่องชุดชั้นในค่ะ ก็แต่ก่อนนะคะ ก็หลงใหลกับชุดชั้นในยี่ห้อหนึ่ง ซึ่งมันไม่มีขายตามท้องตลาด ก็เขาจะเป็นระบบขายตรงอะเออระบบขายตรงอะค่ะ ก็เลย พอดีหา หาคนที่เขาขายไม่ได้ ก็เลยไปสมัครเป็นสมาชิกแล้วก็สั่งซื้อใช้เองอะค่ะ แล้วทีนี้มันเป็นชุดที่แบบว่ามีราคาแพง แล้วก็เขาบอกว่ามันทนมันสวยอะไรเงี้ย แล้วพอเราเป็นสมาชิกเพื่อนๆในห้องทำงานนะคะ ก็ก็จะ สั่งสั่งซื้อกับเราด้วยอะค่ะ แต่พอมาช่วงหลังๆอะ พอใส่แล้วมัน ใส่ใส่เสื้ออะไรที่รัดๆอะค่ะ มันจะเป็นเหมือนเป็นลมพิษขึ้นตรงที่รอยรัดอะค่ะ ก็เลยช่วงหลังอยู่บ้านก็ไม่ใส่ พอไม่ใส่ พอมาทำงานนะใส่ แต่พออยู่อยู่กลับไปบ้านก็รีบถอดออก แล้วก็ตอนอยู่บ้านก็ไม่ใส่เลย แต่พอมาว่าเมื่อวันอังคารนี้เองค่ะ <laughs> มาทำงานก็แบบไม่ได้ใส่มา <laughs> แล้ววันนั้นเลยค่ะ วันอังคารนี่แหละ เพื่อนเพื่อนก็ถามว่ามีแคตตาล็อกไหมจะสั่ง เราก็บอกว่าเราเลิกใส่แล้ว <laughs> เขาก็แบบไม่เชื่อ ไม่เชื่อว่าเป็นไปได้ยังไงทำไมไม่ใส่อะไรเงี้ย คือ ตอนนี้กินกินข้าวมื้อเดียวแล้ว แล้วตัวเราก็เหลือนิดเดียวอะค่ะ มันก็มันก็มองไม่เห็นแล้วก็ดูก็ไม่ออกว่าเราใส่หรือไม่ใส่อะค่ะ ก็ มัน เป็นการ ลดทุกข์ไปได้อย่างหนึ่งหลังจากที่เรามาศึกษาแพทย์วิถีธรรมอะค่ะ เมื่อก่อนฟังอาจารย์ท่านอาจารย์พูดบอกว่าไอ้คนที่ใส่กางเกงในอะโดนฝรั่งหลอก <laughs> จริงเพราะว่าตัวนี้อยู่บ้านไม่ได้ใส่อะไรเลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็คิดว่าพี่ๆจิตอาสาหลายๆคนก็คงเหมือนกันนะเกิดลดทุกข์ไปได้ไม่ต้องซักไม่ต้องใส่สบายมากค่ะ ขอส่งการบ้านเท่านี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
กันเล่นๆกับกลุ่มเพื่อนนะคะ ว่าการมาอยู่กับแพทย์วิถีธรรมเนี่ยค่ะ ความเป็นปุริสภาวะจะมากขึ้น รูปร่างเราก็จะเหมือนผู้ชายมากขึ้นค่ะ ความจำเป็นในเรื่องพวกนี้ก็จะน้อยลงไปเองค่ะ
ค่ะอ๋อเดี๋ยวขอขอรายงานอีกอย่างหนึ่งค่ะ ตอนเนี้ยอ่ากินกินข้าวมื้อเดียวแล้ว แล้วทีนี้ที่ผ่านมานะคะ เก็บเก็บไปผลตรวจเลือดไว้ตั้ง อีกสองปีที่ผ่านมาน่ะ เลือดเป็นเลือดจางทั้งสองปี แต่ปีนี้ค่ะเพิ่งกินอ่ามื้อเดียวมาตั้งแต่เดือนธันวา ปีวันนี้ได้ฟังผลตรวจสุขภาพ เลือดจางหายไปค่ะ เป็นปกติแล้ว <laughs> ค่ะ
ความพอเพียงคือคำตอบ อยู่ที่คน ไม่ได้อยู่ที่เงิน ความพอเพียงคือทางเดินสู่ความเจ ริญอันยั่งยืน สู่ความเจริญอันยั่งยืน สู่ความเจริญอันยั่งยืน